ซองอังเปาโรเตอร์ครับ
อืมไปไหนเนี่ย
อืม แกะดูที่มีอะไร นี่แกะตรงนี้ลูก
มันจะเห็น อะไรเนี่ย
อืม ดูซองอังเปาดิลูก อืม ซองแดงข้างในก็แบงค์สีแดง
ผมครับ
ครับโอ้โห กี่ใบเนี่ยลูกดูสิ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแปดเก้า
หืม หายไปใบนึงเปล่าลูก ไม่ต้องสิบดิ
คนไหนไม่มีนะ
อืม ลูกนับใหม่ดิ ลูกนับครบเปล่า ลูกนับครบหรือเปล่า นับใหม่สิ สิบใบดิลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
เก้า
เก้า สิบ อืม นับไงขาดได้ลูก
เก้า
อืม นี่อันนี้ อันนี้ย่าฝากมาลูก ดูซองย่าดิ อืม นี่แกะตรงนี้แกะตรงนี้
นี่แหละ
แกะตรงนี้ อืม นี่ นี่ออกรูนี้สิ ย่าให้อะไรมาดูสิ เอาหยิบดึงออกมาสิลูก อืม โอ้โห
คนครับ
ย่าให้แบงค์ม่วงมาเลย
จะมีเป็นแม่ก็ไปกินเชลมอนได้
อืม